วันนี้เราจะมาทำหอยทอดกันนะคะ เอ่อ เราเริ่มจากแป้งนะคะ มีสามตัวนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ว้าวนะคะ แม่ขุนทองใช้แป้งทอดกรอบ ยู เอฟ เอ็ม แป้งสาลีอเนกประสงค์ว้าวนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ไม่ได้เน้นนะคะ บังเอิญแม่ขุนทองมีตามยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ เอาแป้งทอดกรอบนะคะ สามช้อนนะคะ ตวงตามนี้เลยนะคะ เอาช้อนแกงเรานะคะ สามช้อน หนึ่ง สอง สาม ตวงง่ายๆนะคะ เสร็จ ก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองช้อนนะคะ สองช้อน ก็มีแป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนนะคะ ก็เท่ากับ สอง เอ่อ สาม สอง หนึ่ง อย่างนี้นะคะ เรียงไปนะคะ ทอดกรอบอเนกประสงค์ แล้วก็ เอ่อ ข้าวโพดนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ น้ำเย็น ความ เอ่อ เหลวหรือความบางของแป้งก็อยู่ที่น้ำของเรานะคะ เราอยากให้หนานุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่น้ำน้อยนะคะ เราอยากให้ เอ่อ บางกรอบนะคะ เราก็ใส่น้ำมากนะคะ มันอยู่ที่เรานะคะ ไม่ได้เป็นตายตัวของน้ำนะคะ เอาตามชอบของเราเลย แล้วแต่ใครบางคนไม่อยากปรุงรสหรือไม่ ไม่ใช้เครื่องปรุงอะไรก็ได้นะคะ แป้งตัวนี้นะคะ เพราะมันมีน้ำจิ้มอยู่แล้วนะคะ หอยทอด อ่ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสไป หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำปลานะคะ เป็นตัวชูโรงนะคะ น้ำปลาตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้กรอบนะคะ ให้แป้งกรอบนะคะ เป็นแทนผงฟูหรือความกรอบนะคะ สมัยก่อนมันต้องใช้น้ำปูนใสนะคะ แต่ตอนนี้เรามีแป้งทอดกรอบแล้วนะคะ ก็เหมือนช่วยทุ่นเวลาเราไป แม่ขุนทองทำ ทำคลิปกล้วยทอดไว้นะคะ อ่า ถ้าใครเห็นอยู่ใน playlist นะคะ ก็ดูกล้วยทอดของแม่ขุนทองก็จะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มันไม่ได้มีกลิ่นน้ำปลาเลยนะคะ แต่จะทำให้สีของกล้วยทอดสวย แล้วก็กรอบนะคะ น้ำปลาก็จะช่วยเรานะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ได้หมด เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีวัตถุดิบอื่นอีกนะคะ มีหอยแมลงภู่นะคะ แม่ขุนทองไม่ได้ใช้หอยสดนะคะ เพราะแม่ขุนทองไม่ชอบกลิ่นสดของมันนะคะ มันจะคาวนะคะ ก็เอาไปดึงหนวดดำๆออกหนวดข้างในนะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ก็จะ ได้ตัวนี้ขึ้นมาต้มใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักไอ้ต้นหอมอย่างเดียวนะคะ บางคนใส่ผักชีก็ได้นะคะ ต้นหอมผักชีได้ค่ะ ก็มีถั่วงอกนะคะ ก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองต่อหนึ่งที่นะคะ น้ำมันลงไปใส่น้ำมันไปเยอะนิดนึงนะคะ ค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะ กระทะร้อนแล้วเราใส่น้ำมันนะคะไม่ได้ใส่ตอนที่กระทะไม่ร้อนนะคะต้องกระทะร้อนก่อนใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ปล่อยให้กระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตอกไข่แล้วนะคะตัวนี้นะคะใส่ตอกไข่ใส่ไป เติมต้นหอมนิดนึง ต้นหอมหอมลงไปต้นหอมซอยนะคะลงไป เตรียมไว้ ก็ใส่หอยลงไป ใส่หอยปริมาณที่เราจะทอดลงไปหนึ่งที่นะคะมากน้อยตามชอบเลยนะคะใส่พร้อมกับไข่ไปเตรียมพร้อมไว้ก่อน เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ แล้วนี้คือแป้งที่เราผสมไว้แล้ว น่าจะได้ประมาณสองที่ เราก็จะลดไฟลงค่ะ ใส่ไอ้นี่ไปใส่ไอ้แป้งที่เราผสมไว้ไปนะคะค่อยๆเหยาะลงไป ให้เป็นแพรที่เราต้องการนะคะหนึ่งที่ก็ประมาณสี่หรือห้าช้อนโต๊ะ เสร็จก็ใส่หอยที่เราเตรียมไว้เลย ลงไปแทน ลงไปทับตัวลงไปนะคะ สูตรนี้ง่ายมากแล้วก็อร่อย เติมหอยไป เยอะๆเลยที่ชอบ สังเกตดูนะคะก็เริ่มพองตัวแล้ว สูตรนี้ไม่ต้องใช้น้ำปูนใสไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะเดี๋ยวแป้งก็จะร่อนออกมา ก็จะมีกระเด็นเล็กน้อยนะคะ เราก็เตรียมพร้อมกับการกระเด็นอยู่แล้วเนาะ เดียวนี่สวยมาก ก็ค่อยๆประคองไปนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทานแล้วก็อร่อยด้วย สูตรจากเชฟกระทะสังกะสีนะคะ <laughs> ลองดูนะคะลองทำดู แอบแอบดูนิดนึง ก็เริ่มสวยแล้ว ก็ทอดไปอีกแป๊บหนึ่งการทอดไม่น่าจะเกินห้านาทีนะคะ ก็พลิกกลับใช้ช้อนอีกคันหนึ่งนะคะ พลิกกลับ แม่ขุนทองก็จะมีเทคนิคใช้ส้อมจิ้มนะคะ เพื่อให้ระบายความร้อนนิดนึง ให้กรอบยิ่งขึ้นนะคะ ส้อมจิ้มตาม แป้ง โอเค พอด้านที่มีไข่ก็ทอดไม่นานนะคะแต่เราอยากได้กรอบกว่านี้นะคะเดี๋ยวแม่ขุนทองจะพลิกตัวเขาอีกทีนึง ใช้เวลาไม่นานเลยแล้วเราก็อร่อยด้วยนะคะไม่ต้องไปซื้อเขาเนี่ยมันอาจจะขาดนิดนึงนะคะเราทำให้ขาดเลยก็ได้ ค่ะ บางคนก็ยีๆให้มัน เป็นชิ้นๆเล็กๆก็ได้นะคะทานง่ายนะคะแต่แม่ขุนทองอยากได้เป็นแพรๆ ก็เริ่มสวยแล้ว กรอบแค่นี้พอแล้วนะคะใครชอบกรอบมากๆก็ทอดต่อไปได้แม่ขุนทองก็ปิดเตานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจัดจาน ไม่อมน้ำมันเลยสูตรนี้เห็นไหมคะน้ำมันยังเหลือเต็มเหมือนเดิมเลย ใส่หอยลงไปค่อยๆจัดไปนะคะ เดี๋ยวเราขาดถั่วงอกเนาะ กับน้ำจิ้มนะคะ กรอบอร่อยมาก ตามสูตรนี้เป๊ะๆเลยเดี๋ยวแม่ขุนทองจะลง สูตรแป้งไว้ใต้คลิปนะคะสูตรต่างๆไว้ใต้คลิปนะคะ ก็จะผัดถั่วงอกนะคะ กระทะยังร้อนอยู่เราก็ใส่ถั่วงอกไปเลย ค่ะ สักหยุบเดียวก็พอนะคะใครชอบถั่วงอกสดก็ ใส่ทานคู่เคียงไปได้นะคะ ก็ใส่ต้นหอมไปหน่อยนึงใส่น้ำปลาไปนิดนึงจิ๊ดเดียวนะคะ ผัด ให้มันสะดุ้ง นะคะแล้วแต่ใครจะชอบนิ่มมากมายแค่ไหนนะคะ แม่ขุนทองชอบกรอบๆอ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ถั่วงอกไปข้างๆ เรียบร้อย โรยต้นหอมเพื่อความสวยงามนิดนึงนะคะ อ่าทีนี้ขั้นตอนทำน้ำจิ้มแล้วนะคะง่ายมากเลยนะคะ ก็ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอเนกประสงค์ที่แม่ขุนทองเคยลงคลิปไว้นะคะลองไปค้นดูใน playlist นะคะอาจจะเป็นน้ำจิ้มจริงๆมันเป็นน้ำจิ้ม ปอเปี๊ยะเวียดนาม นะคะแต่ทีนี้เรา มาใช้อเนกประสงค์จิ้มลูกชิ้นอะไรอร่อยหมดนะคะปอเปี๊ยะ นู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะคะรวมทั้งข้าวมันไก่ทอดด้วยค่ะตัวนี้ลองค้นหาใน playlist นะคะอร่อยมากๆเก็บได้เป็นปีเลยนะคะหนึ่งอย่างนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วก็ซอสมะเขือเทศโอ้ยโทษทีค่ะซอสพริก ค่ะใส่ซอสพริกไปนะคะหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนยกตัวอย่างเช่นว่าซอสพริกสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่พูดง่ายๆเอาน้ำจิ้มไก่มานะคะน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมก็ได้ ซอสพริกสองช้อนโต๊ะน้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งต่อหนึ่งค่ะได้หมดนะคะเดี๋ยวเราผสมไว้เลย อันนี้แม่ขุนทองทำสองช้อนโต๊ะไว้นะคะ ผสมกันอร่อยง่ายๆเลย แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ใส่ไปเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มอเนกประสงค์ที่ทำเอง รสชาติมันจะเจ็บจี๊ดอร่อยนะคะ ผสมกัน ก็จะได้เป็นหอยทอดครบเซตแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะหอยทอดของพวกเรานะคะลองทำทานกันดูนะคะง่ายๆนะคะไม่ต้องไปซื้อหาอะไรให้เปลือง